พี่แขกตั้งคำถามว่าแล้วอาจารย์ปิยบุตรก็ frustrate สมการอาจารย์ปิยบุตรไม่ผิดนะคะแต่สิ่งที่ทำให้เกิด frustration ในความคิดของอาจารย์ปิยบุตรก็คือว่าแล้วทำไมพลังของคนกลุ่มหัวก้าวหน้าอันเนี้ย มันเป็นพลังที่น่ารำคาญ
อืมอืมใช่อ่ะอาจารย์เขียนเองนะ
ทำไมมัน
อ่าอ่าอ่า
ไม่ constructive มันไม่นำเสนอโมเดลของสังคมในฝันที่ชัดเจนมันไม่นำเสนอโมเดลทางความคิดให้สมกับที่มันเป็นพลังของฝั่งก้าวหน้า
อืม
เพราะอะไร แล้วทำไมมาวันๆก็นั่งไฟกันใน Twitter ใน X หยิบจับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเย้ยหยันกันไปวันๆซึ่ง
ก็น่ารำคาญจริงๆ
คนหัวก้าวหน้าไม่ suppose ที่จะทำเช่นนั้นพี่ไข่ก็จะบอกว่าสาเหตุที่ปิยบุตร
อืม
frustrate ก็เพราะว่าปิยบุตรอะ วางสมการเรื่องหัวก้าวหน้าผิดตั้งแต่แรกดังที่พี่แขกคลี่ให้เห็นรายละเอียดเหมือนคลี่แล้วให้เห็นลายผ้าตั้งแต่แรกเพราะ
อืม
กลุ่มคนที่ปิยบุตรเข้าใจว่าหัวก้าวหน้านั้นเขาไม่ใช่พลังที่ก้าวหน้ามาตั้งแต่แรก เขาคือละอองเก่าของกลุ่มสลิ่มเฟสแรกบวกกับสลิ่มกปปส. แล้ว กูเปลี่ยนไปเป็นส้มโดยที่ไม่ได้ปรับ mindset เรื่องการเมืองแต่ ย้ายฝั่งเพียงเพราะเกลียดประยุทธ์
อืม
แต่นำเอาโลกทัศน์แบบเดิม โลกทัศน์แบบเดิมคือการสมาทานการเมืองคนดีการสมาทานการเมืองว่าผู้นำจะต้องจบเมืองนอก MIT พูดภาษาอังกฤษเป๊ะ เหมือนคือนี่คือ mindset สมัยที่คุณชอบอภิสิทธิ์นะ คือคุณไม่ได้เปลี่ยนจากวิธีคิด
อืมอืม
คุณไม่ได้เปลี่ยนคุณไม่ได้เข้าใจการเมืองจากการเห็นพลวัตของวัฒนธรรมทางการเมืองการเห็นความเคลื่อนไหวของคนหลายๆกลุ่มการ negotiate ของพลังทางการเมืองและกลุ่มผลประโยชน์อันหลากหลายซึ่งอยู่ร่วมกันแต่คุณเป็นเผด็จการทางความคิดมาแต่เดิมเพียงแต่ว่าคุณย้ายฝั่งจากเผด็จการทางความคิดสีเหลืองมาเป็นเผด็จการทางความคิดสีส้มเพราะคุณคิดว่าสังคมอ่ะมันจะเปลี่ยนได้ดั่งใจด้วยการไปชี้นิ้วว่าฉันคิดว่าสิ่งนี้ถูกทำไมทุกคนไม่เอาเหมือนฉันฉันคิดว่าสิ่งนี้ถูกทำไมสังคมไม่เปลี่ยนแปลงไปตามที่ฉันคิดว่ามันถูก
อืม
เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาไม่ได้เป็นกลุ่มคนที่เข้าใจเรื่อง หลักการประชาธิปไตยที่ไม่ได้มี ผลไม้สุกเหลืองหอมเรืองรองเป็นสิ่งสำเร็จรูปรออยู่อะ เขาไม่ได้เปลี่ยน
อืมอืมอืม
mindset เขาตรงนั้นน่ะเขาแค่เปลี่ยนฝั่ง เขาก็เลยยังอยู่กับไอ้วิธีการแบบเดิมหรือ
อืม
frustration แบบเดิมหรือความโกรธแบบเดิมแล้วก็ความเกลียดที่มีต่อบุคคลแบบเดิมๆ
อืม อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ